สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มา พาดูหุ้นนะครับสำหรับคนชอบเล่นหุ้นก็จะมักจะหาหุ้นมาเล่นนะครับ วันนี้ พามาดูหุ้น volume แห้งนะครับ volume แห้งก็คือ คนไม่ค่อยซื้อคนไม่สนใจ อาจจะเป็นไปได้ทั้งแบบหุ้นจะเจ๊งแล้ว คือคนแบบเทขายมากจนไม่มีใครจะซื้อนะครับ หรืออีกทีนึงถ้าเป็นหุ้น หุ้นที่มันดีๆนะครับ ราคามันอาจจะลงต่ำมากๆแบบ โอ้โหแบบแบบคนไม่สนใจเลยนะครับ นี่ก็จะเรียงให้หนึ่งร้อยลำดับนะครับ หนึ่งร้อยลำดับเรียงจากน้อยไปมากนะครับ ร้อยลำดับนะครับ ก็ดูได้ ดูเล็กเล็กเกินไปก็โหระดับหลักร้อย volume หลักร้อยนี่ก็ เกินไป <laughs> ไม่แน่ว่าอาจจะ หลักร้อยจริงหรือเปล่า เราก็ต้องเข้าไปดูนะครับ รายละเอียดข้างใน แต่ดูราคามันก็แพงอยู่นะอะไรเนี่ย จี วาย ที หุ้นอะไร จี วาย ที โอ้โห บริษัทก็คงจะ อาจจะคือเราเข้ามาดูแบบนี้ก็ก็รู้นะครับว่าเออหุ้นแบบนี้มันน่าเล่นไหม อ่า นะครับ ก็ต้องไปดูกราฟดูอะไรประกอบ คือมันต่ำเกินไปนะครับ ซึ่งถ้าซึ่งถ้าเราดูราคาเออดู volume แห้งๆแบบนี้แล้ว แล้วเราก็ไปทำการบ้านนะครับ ลองดูถ้าทำการบ้านสักร้อยตัวเนี่ย ผมว่าต้องมีหุ้นแบบ ช้างเผือกสักตัวแบบโอ้โหมันต่ำขนาดนี้แต่มัน ก็ยังมี กำไรก็ยังแบบคือไม่ได้จะเจ๊งนะครับก็ดูผมว่าดูราคาประกอบก็น่าจะรู้นะ ราคาหุ้นมันก็บอก ความ เขาเรียกว่าความแข็งแกร่งของหุ้นได้นะครับ ไอ้พวกราคาบาทสองบาทเออศูนย์จุดศูนย์อะไรเงี้ยก็ ค่อนข้างที่จะ อันตรายนะครับแต่พวกนี้มันราคาแพง ไม่ใช่หุ้น กระจอกงอกง่อยนะครับเนี่ยราคา อืม โอเคเลยนะครับเนี่ย สมมติปกติก็ต้องไปดูว่าปกติ มันซื้อขายกันเท่าไหร่แล้วอยู่ดีๆตอนนี้ทำไมมัน ซื้อขายกันน้อยจัง คือเขาก็ได้ยินพวกเซียนใหญ่ๆนะครับ เขาก็จะซื้อเอาตอนที่คน คือไม่มีคนจะซื้อหุ้นนะครับ คือมันแบบ สมมติคนมีหุ้น ปล่อยไปก็ไม่มีคนซื้อ ปล่อยไปเท่าไหร่ก็ไม่มีคนซื้อ ก็แสดงว่ามันหมดแรงซื้อนะครับ หมดแรงขายดิ <laughs> คือขายไปก็ไม่มีคนซื้อใช่ไหมหมดแรงขายเขาเรียกหมดแรงขาย เจ้าใหญ่ๆเขาก็จะทยอยเข้าเก็บช่วงนี้นะครับ ช่วงที่มันหมดแรงขาย เขาก็จะซื้อเก็บซื้อเก็บซื้อเก็บ แล้วก็ราคามันก็จะค่อยๆขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูว่า หุ้นตัวนั้นมันเป็นยังไงนะครับ ไม่ใช่ หลับหูหลับตาซื้อนะครับ บางที มันอาจจะเป็นหุ้นที่กำลังจะเจ๊งก็ได้นะครับ แต่เท่าที่ดูราคาผมก็ว่าไม่น่าจะเจ๊งนะ ดู สาม เค แบตเป็นยังไง สาม เค แบตนี่ก็ Market Cap ก็ใหญ่อยู่นะ พี อี ก็ สูงอยู่ พี บี วี พี บี วี สอง เท่า เอ่อ อะไรอีก กำไรสุทธิต่อหุ้นนั่นน่ะ กำไรก็มีนะครับ กำไรอ่ะ อาร์ โอ เอ อาร์ โอ เอ นี้ติดลบเนาะ อาร์ โอ อี ก็ไม่ไม่ได้มาก มี ปันผลด้วยนะครับ อ่า นี่ก็อัตราจำนวนซื้อขายในตลาด เป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็ต้องดู ประกอบกันด้วยนะครับ หลายๆอย่าง แต่ก็ ถ้าเข้าซื้อ อ่ะ เดี๋ยวผมขอดูกราฟ กราฟสักอัน กราฟ กราฟอยู่ไหน กราฟผม อ่า ดูกราฟของ สาม เค นะครับ สาม เค แบต เป็นยังไง ราคาหุ้นก็ตั้งเยอะนะครับ ผมว่า กราฟมันน่าจะอยู่ต่ำเลยแหละ ดูนะครับ คือไอ้แบตเตอรี่เนี่ยมันไม่ตายแน่นอนนะครับ โลกอนาคต อ่า ดูนะครับ <laughs> มันต่ำเตี้ยเลี่ยดินลงมามากเลยนะครับเนี่ย คือแบบไม่มีแรง ซื้อนะครับ แบบเนี่ย มีปันผลด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยว ดู วิก วิกเป็นยังไง เนี่ยครับ แบบ อือหือ มันลงมาแบบลงสุดๆแล้วนะครับ เนี่ย หุ้น volume แห้งนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ ดูอีกสักตัว ดูอีกสักตัว เอาอลูคอน อลูคอนเนี่ย เอา หุ้นใหญ่ด้วยนะครับ ราคาตั้งเยอะนะครับ อลูคอน ดูอลูคอน เป็นยังไงสิ ปึ๊บ อ่า เนี่ย volume แห้งนะครับ อย่างเงี้ย เดี๋ยวดู week ดู week เป็นไง อ่า week กำลังจะขึ้นนะครับ มีปันผลด้วยนะครับ โอ้โห ปันผลเยอะด้วย แต่ก็ตามราคานะครับ นี่ปันผลสิบ โอ้โห ให้มันปันผลโหดขนาดนี้ อลูคอน ดูสิ อลูคอน พี อี ก็ โอ้โห พี บี วี นี่ยัง โอ้โห ยังแจ่มนะครับ หนึ่งจุดสามสอง เองนะครับ อ่า อะไรเนี่ย นี่ก็ไม่เยอะ <laughs> อี พี อาร์ โอ เอ แอล อี ก็ ใช้ได้อยู่ นี่ปันผล ล่าสุดเท่าไหร่ปันผล ยังไม่ขึ้น อันไหนห้า อยู่นี่มันห้า ข้อมูลอัพหรือเปล่า อันไหนไม่ตรง ของเขา หรือว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็นี่นะครับ น่าเข้านะครับ มันเคยขึ้นสูงสุดเท่าไหร่ สามร้อยนะครับ ตอนนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ มีโอกาสขึ้นมาอีก โอ้โห แต่หุ้นมันตัวใหญ่เนาะ ก็นี่นะครับ ประมาณนี้นะ วิธีการดู เนี่ย หุ้น volume แห้งเนี่ย มันก็จะดูแบบนี้นะครับ ผมก็ดูไอ้ตัวนี้บ้าง เนี่ย มันจะต่ำขนาดไหน ปริมาณซื้อขายไม่มี หุ้น <laughs> มันใช่หรือเปล่าเนี่ย volume อาจจะเป็น K นะครับ อาจจะเป็นหนึ่งแสนนะครับ ไม่ได้หนึ่งร้อย อาจจะเป็นหนึ่ง เออ ผมว่ามัน หนึ่งร้อย เค แหละ หนึ่งร้อย เค ก็คือหนึ่งแสนนะครับ ใครมันจะซื้อหุ้น หุ้นเดียวก็สองร้อยแล้ว มันจะมาซื้อร้อยบาทได้ยังไง มันต้องเป็น K นะครับ ดูนะครับ มาดูกราฟ นี่ครับ นี่คือกราฟลักษณะของ volume แห้งนะครับ <laughs> เนี่ย น่าเก็บมากเลยนะครับ ถ้ามีตังค์ มันเคยขึ้นไปเท่าไหร่ สี่ร้อยแปดสิบ ตอนนี้สี่ สองร้อย โอ้โห ยัง มีโอกาสขึ้นได้อีกเป็นเท่านะครับ เนี่ย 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 ตอนนี้มันขึ้นมาเหนือ อันนี้แล้วนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็อยู่เหนือนะครับ โดนแล้ว ไอ้เส้นนี้ก็อยู่เหนือ กำลังจะโผล่ขึ้นเนี่ย อาจจะไปไกลเลยนะครับ สองร้อยแปดสิบนี่ ชิวๆเลยผมว่า <laughs> ท่านไปนะ อ่า เออว่ะ ดูแค่นี้มันก็ได้เหมือนกันนี่เนาะ เออแจ่มๆ อ่ะพอแล้วครับ หุ้นอื่นๆก็มาดูได้นะครับ เดี๋ยวผมเอาลิงก์ ไอ้ลิงก์อ่าหน้าเนี้ย ไว้ใต้คลิปให้นะครับ ใครอยากดูก็กด ลิงก์ใต้คลิปเข้ามาดูได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามา ดู